เมื่อมีคนมาตั้งคำถาม ถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพจดังวอน FC ซอยกันตอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดนะครับได้ไปเห็นความเคลื่อนไหวของทางเพจยายแบมแบมครับนะครับ ในอิริยาบถที่เพิ่นได้มีการโพสต์นะครับ ความเคลื่อนไหวนะครับ ถึงการมาตั้งคำถามของติ่งท่านหนึ่งนะครับ ก็บ่ฮู้แล้วครับว่าเป็น FC ผู้ใดแต่ว่ามาตั้งคำถามแบบนี้นะครับ ในเพจของยายแบมแบมครับ ซึ่งเป็นการลงคลิปนะครับ ในบรรยากาศขณะทำการแสดงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ พร้อมด้วยบทเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีคนนะครับ เข้ามาถามยายแบมแบมตามที่ผมขึ้นใน FC ได้เห็นนี่แหละครับนะครับเพิ่นขอเป็นความรู้ครับ FC ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่มีเพลงตัวเองฮ้องบ่คือได้เอาเพลงคนอื่นมาฮ้องนะครับ อันนี้คือข้อสงสัยที่เขาอยากรู้และเขาตั้งคำถามมานะครับ ซึ่งยายแบมเพิ่นก็ได้มีการขึ้นโพสต์ว่าข่อยไปตอบคำถามมาเรียบร้อยแล้วซอยนะครับบอกข่าวแล้วก็แจ้งข่าวให้ FC ไปตอบคอมเมนต์ของคนนี้แน่ว่าเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือบ่มีเพลงของเจ้าของ แล้วทำไมถึงไปเอาเพลงของผู้อื่นมาฮ้องนะครับยายแบมตอบไปแล้ว ต่อไปเป็นความคิดและก็มุมมองของผมเองนะครับ มีศิลปินหลายคนครับ ที่กำลังดังอยู่ณขนาดนี้นะครับบ่มีเพลงของเจ้าของแม้แต่สักเพลงหนึ่งเลยครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับน้องต้นข้าวสุปิยาครับ อายุ 12-13 นี่ ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับน้องกับบ่ได้มีเพลงเป็นของเจ้าของครับน้องก็เอาเพลงคนอื่นมาฮ้อง แต่ว่าน้องกลับดังครับ เห็นบ่ครับ หลายคนครับ ต่อให้ดังแต่ว่ามีเพลงเจ้าของแค่เพลงเดียวนะครับ แต่บรรยากาศคอนเสิร์ตหรือบรรยากาศทำการแสดง เขาก็เอาเพลงคนอื่นมาประปนมาประกอบการแสดง มันได้ประโยชน์หลายมุมครับหนึ่งนะครับ เป็นการโปรโมทช่วยเหลือ และการแนะนำเพลงของเจ้าของเพลงที่แท้จริง โดยผ่านการขับร้องของเฮาคนเขาเกิดสิถามแหละครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฮ้องเพลงนั่นเป็นเพลงผู้ใดเพิ่นคือเอามาฮ้องม่วนแท้มันจะเกิดผลประโยชน์อีกด้านหนึ่งครับ ฉะนั้นแล้วบ่จำเป็นต้องมีเพลงของเจ้าของกระดังได้ครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปข้างต้น หลายคนครับ ที่เขายังไม่มีบทเพลงเป็นของตัวเอง เขากระดังได้ครับ ฉะนั้นแล้ว เมื่อคุณอยากได้ความรู้เฮาก็อธิบายนะครับในเชิงตรรกะให้ความรู้คุณไปคือกันครับ ว่าเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงเอาแต่เพลงผู้อื่นมาฮ้องนะครับ เขาก็เป็นศิลปินหนึ่งในทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิกคือกันครับ บนเวทีเขาบ่ได้เป็นผู้บริหารนะครับ เขาก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วก็ไปยืนบนเวทีมอบความสุขความบันเทิงให้ FC ที่อยู่ด้านล่างเวทีครับ ฉะนั้นนะครับการที่มาถามหาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นหยังคือเอาแต่เพลงผู้อื่นมาฮ้อง อธิบายในนัยยะที่เป็น FC เหมือนกันนี่แหละครับ หรือคนที่นำเสนอข้อมูลข่าวสาร และก็อธิบายบนพื้นฐานความเป็นจริงให้ฟังครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างสองตัวอย่างไปข้างต้นครับนะครับ ว่าศิลปินบางคนก็บ่มีเพลงเป็นเจ้าของเจ้าของ เขาก็เอาเพลงคนอื่นมาร้อง เขาอาจจะดังมาจากการประกวดจากรายการทีวีนะครับ หรือนะครับรายการประกวดต่างๆ แล้วมีชื่อเสียง เขาก็มาต่อยอดของการเป็นศิลปินรับงานนะครับบ่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์บ่ว่าจะเป็นงานบุญงานแต่งงานบุญหยังก็ตามแต่นะครับ หลังจากนั้นเมื่อกาลเวลามันสุกงอม มันก็จะบ่มเพาะความสามารถเขานะครับจักมื้อเขาก็ต้องมีบทเพลงเป็นของเจ้าของคือกันครับ ฉะนั้นการตั้งคำถามแบบนี้มันก็บ่แม่นสาระสำคัญอีหยังมากมายหรอก แต่ว่าเฮาก็มาอธิบายให้คนที่เพิ่นมาตั้งคำถามได้รู้ว่านะครับ คนเฮาบ่จำเป็นต้องมีบทเพลงเป็นของเจ้าของก็ดังได้ครับ มีชื่อเสียงได้ครับ นะครับ อีกมุมหนึ่งคือกันครับ บางคนมีเพลงเป็นของเจ้าของ บทเพลงนั่นก็ยังบ่ดังครับก็มีถมเถไปครับ ฉะนั้นแล้วเอาเรื่องมาตรฐานการที่บอกว่าเป็นหยังคือบ่มีเพลงเจ้าของคือเอาแต่เพลงผู้อื่นไปฮ้อง มันใส่บ่ได้ครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ศิลปินบางคนดังอยู่เพลงเดียวครับ แล้วเขามีเพลงตัวเองอยู่เพลงเดียว คุณสิให้เขาฮ้องเพลงตัวเองเพลงเดียวนั่นทั้งคืนบ่ครับ เขาก็ต้องเอาเพลงที่เป็นกระแสเพลงที่กำลังดัง และ FC เขาต้องการม่วนซื่นอยากจอยกับบทเพลงต่างๆ นอกจากบทเพลงของศิลปินคนนั้นแล้ว หลายศิลปินครับที่ดังอยู่เพลงเดียว เขาก็จำเป็นต้องเอาเพลงอื่นๆ มาผสมปนเปเพื่อให้การแสดงของเขาในค่ำคืนนั้นนะครับ มีบทเพลงหลากหลายมอบความสุขให้ FC ของเขาเองได้รับชมรับฟัง นอกจากบทเพลงที่เขามีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมบอกครับ การที่มีเพลงของเจ้าของหรือไม่มีเพลงของตัวเองมันบ่แม่นสาระสำคัญของศิลปินแต่ละคนครับ มันขึ้นอยู่กับความสามารถมากกว่าต่างหากนะครับ ในสิ่งที่คุณมาตั้งคำถามแบบนี้ ผมนะครับในฐานะที่เห็นความเคลื่อนไหวของยายเพจเป็นยายเป็นแบมนะครับเพิ่นได้มีการตั้งคำถามแบบนี้ ผมก็เลยมาตอบคุณในอีกมิติหนึ่งในอีกแง่ความคิดส่วนตัวของผม ศิลปินจะดังหรือไม่ดัง บทเพลงที่เป็นของเจ้าของมันบ่จำเป็นเสมอไปครับ กระแสการวางเนื้อวางตัวนั่นคือสิ่งสำคัญครับ ที่จะเฮ็ดให้ศิลปินแต่ละคนมีชื่อเสียงโด่งดัง ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ